สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะ โดเรมอนค่ะ โดเรมอน ใช่ไหมคะทุกคน ใช่โตโยต้าโดเรมอนไหมคะ อ่ะ เรามาฟังข้อมูลรถกันดีกว่านะคะ รถสวยนะคะ รถสวยคันนี้นะคะ รถโตโยต้าสวยๆ สภาพตามรูปเลยนะคะทุกคน เครื่องขับมันนะคะ เจ้าของแจ้งไว้ว่างั้นนะคะ หัวฉีดค่ะ เครื่อง สี่ เอ นะคะ ล้อแม็กหล่อๆนะคะ ถ้าใครสนใจมาลองขับได้ค่ะ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยใช้งานแบบคุ้มๆนะคะ รถเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ ใช้น้ำมันล้วนเลย เอกสารครบนะคะ มีชุดเล่มโอนลอยให้นะคะ ถ้าใครสนใจมาดูรถได้ที่ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เบอร์โทรเจ้าของเราใส่ไว้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ ลืมบอกราคาอีกแล้วใช่ไหมคะ สองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รุ่น limited ด้วยนะคะเนี่ย ใช่ไหมคะทุกคน Corolla Limited ใช่ค่ะ ดู ดูท้ายเขาแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถเท่าไหร่นะคะ แต่ชอบค่ะ ก็เลยมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ในทุกๆคลิปเลย นี่นะคะ เบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ทุกคน ถ้าใครสนใจนะคะ สองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ คุ้มมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ